เมียตบยังหลบได้ สวัสดีครับมาพบกับวันสุขหรรษาชาแนลนะครับวันนี้นะ เราก็จะมาแกล้งโบกันอีกแล้วนะครับ ก็คือวันนี้ นะวันนี้ทั้งวันเลย นะจะไปปั่นประสาทมันจะไปกวนประสาทมันเอาให้มันหัวร้อน นะครับไม่ว่ามันจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ เราจะแกล้งมันทั้งวันเลยวันนี้มันจะ กวนอยู่อะไรเขาเรียกว่าอะไร ยั่วโมโห ยั่วโมโหมันนะทั้งวันเลย นะครับดูที่ว่ามันจะ มีเขาเรียกอะไร เก็บอารมณ์ตัวเองได้ไหมหรือว่าจะระเบิดตั้งแต่แรกเลย นะครับก็จะแกล้งมันแกล้งจากเล็กๆเรื่อยๆน้อยๆ ไปจนแกล้งแบบใหญ่ๆเอาให้มันแบบ มึงนี่นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่ากลัวโดนตบไหม เมียตบยังหลบได้เน่ โอเคนะครับ ฉากเสี่ยงตายแล้วนะ แต่เพื่อ ความสนุกสนาน เพื่ออรรถรส เราก็ต้องทำนะครับ จะไปกวนจะไปยั่วมันให้มันสุดๆอะนะไม่ว่ามันจะทำอะไรก็แต่สุดๆเลยเอาสุดๆนะป่วนมันนะครับ ถ้า มีการลงไม้ลงมือขึ้นเราจะได้ไปเก็บคลิปไปฟ้องมัน ล้อเล่นครับโอเคครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปชมคลิปกันนะก่อนไปชมคลิปนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับโอเคครับไปชมคลิปกันเลย ดื่มเยียบ แต่งหน้าไปไหนนะ แต่งหน้าเสร็จแต่ง
ก็แต่งทุกวันอยู่แล้วแม่
เฮ้ยสวยทุกวันสวยอยู่บ้าน สวยไม่ได้ไปไหนเลย
โควิดอ่ะ
เช็ดหน้า
อย่าดิ อะไรเนี่ย มันสกปรกมันเหม็นเอาไปแก้วเอ้ยเอ้ยอย่า
ผ้าเย็นไงนวด นวดไง
แม่งผ้ากี่ริ้วว่าผ้าเย็น อะไร อะไรเนี่ย
เขาทาอะไรบ้างเนี่ย
ก็ทาครีม
มีครีมอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย โอ้ยฮาซามันจะแต่งหน้า
ต้องครีมอะไรบ้างไงที่เห็นมันเต็มโต๊ะหมดเลย
ครีมทาหน้า
มันแป้ง
ไม่ใช่ ก็ครีมทาคิ้วไปไหนอะ
ให้ช่วยไหม ให้ช่วยไหม โว้ให้ช่วยไหมแต่งหน้า
ช่วยอะไร
แต่ช่วยแต่งหน้าไง
ไม่ต้อง
ไอ้ช่วยไหม
ไม่ต้อง
แม่ไม่ช่วยพี่อากาศเลยอ่ะ
ไม่ต้องช่วยหรอก
ไดไอซ์ไงพอเราแต่งหน้า ไดไอซ์อะ
อะไรเอ้ยมันเลอะนะ เดี๋ยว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 
ไปหนู
อะไรเนี่ย
เปล่า
ก็ซักแล้ว
ทาแป้งไง
อะไรทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย
นี่ก็ทาแป้ง
อะไรเนี่ยตี โอ้ย เป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว ครีมอะไรเนี่ย
แบะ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 
อะไรอีกฮาซาไปใส่กางเกงสิ โอ้โหแล้วก็เสื้อก็เลอะเนี่ย
มัดผมไหม ทำผมไง ทำไหม
อะไรเนี่ยวันนี้อะไรเนี่ยเป็นอะไรกันทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยฮะ
ก็อ้อนไงอ้อนนะ
ไม่ต้องมาอ้อนอ่ะขนลุก เอ้ยอันสาอะไรมาใส่แม่อย่างเงี้ย ไม่ต้อง หาสาถ้าสาอยู่ไม่เฉยนะ
โอเคค ตอนนี้ก็ โบมันนอน นอนอยู่ข้างล่างนะครับแต่หรรษาไม่ยอมนอน นะไม่รู้มันจะหลับสนิทหรือเปล่านะ นอนกลางวันพักผ่อนละ ป่วนเอาให้ตื่น ไม่ต้องพัก เรายังไม่นอนเลย นะครับโอเคไปกัน ไป นอนละ
อะไรเนี่ย
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วนอนไปเลยไหม
เออนะ
เอาไว้ไหนเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรหัวเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปไหนทั้งวันเนี่ยห้างเนี้ย
เหงา เหงา ไม่มีคนเล่นด้วยเหงา
มันเลอะหมดเลยเนี่ย
ไหนอะ หัว โอเคเดี๋ยวพี่จ๋ามานี่ มาด้านไหนเนี่ย
โอเคครับทุกคนเซ็ง ไม่เป็นไปตามแผนหรือว่าเราแกล้งมันเบาไป หรือว่าวันนี้มันอารมณ์ดีนะ หัวไม่ร้อน รอบสุดท้ายละวันนี้ ตอนนี้มันกำลังเสียบไก่อยู่นะ เอา ทาหน้า แต่ไม่ให้มันรู้เนียนๆฟอร์มเนียนๆโอเค ไปแอบตั้งกล้องก่อนโอเคครับไป โอเคไป
อะไรเนี่ย
จะเสียบไก่ไง นี่เป็นแบบ professional
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยเช็ดที่หัว
จะมายุ่ง
มันกระเด็นใส่หน้าไง
อะไรมากระเด็นใส่หน้า
ตับเนอะเช็ดให้
เช็ดให้ วายจริงๆเลยวันนี้
อะไรวะ เฮ้ยเซ็งทุกคน ก็ วันนี้ไม่สำเร็จอะ
อะไรอีกเนี่ย
นะก็คือจะแกล้งโบมันเนี่ยที่เราบอกไว้ไง ว่าจะแกล้งให้มัน หัวร้อน นะหัวร้อนแต่มันไม่ยอมหัวร้อนวันนี้มันอารมณ์ดีทั้งวันเลย เซ็งผิดพลาด
ไปใครไป ทำงานอยู่เนี่ย แกล้งก็หาอะไรกูทั้งวัน
ก็ทำคลิปไง ก็แกล้งว่าตัวเองมันจะมี ปฏิกิริยายังไงว่าโดนแกล้งอ่ะ ตัวเองไม่หัวร้อนไง
ก็ไม่ได้ทำงานอยู่ไง
โอเคมาปิดคลิปก่อนไปไม่ผ่าน
อะไรของมึงนี่
เมียตบยังหลบได้
นะตินะเอาเลยใส่หน้าเนี่ย
ไปเอา แต่
ดีแล้วนะ
แต่
อะไร ยัง
เมียตบยังหลบได้
อะไรเนี่ย แล้วหมดเลย
โอเคครับทุกคน มันไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่แต่ช็อตสุดท้ายก็คือสะใจแล้วกัน นะสาแต่งหน้าตั้งนาน นะ โดนไป หน้าส้มไปเลย นะ โอเคครับตอนนี้หัวน่าจะร้อนแล้ว โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเรา ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย ต้องไปเสียบไก่แน่ๆเลยแทนมันมองดูมันจะไม่เสียบแล้ว โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย